สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการดู username password เข้าเว็บนะครับใน Microsoft Edge แก้ปัญหาการลืมรหัสผ่านนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาว่าเอ๊ะเวลาเราใช้งานนะครับไปสักพักใหญ่ๆแล้วพอดีเราลืมในส่วนของ password นะครับรหัสผ่านในการล็อกอินเข้าไปในเว็บต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือล็อกอินเมลต่างๆนะเอ๊ะเราจะกลับมาดูได้ไหมนะครับเราสามารถมาดูใน Microsoft Edge ได้ถ้าเกิดเราเคยบันทึกไว้นะครับซึ่งขั้นตอนในการดูตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการดู username password ในการล็อกอินเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับผ่าน Microsoft Edge นะครับซึ่งเราสามารถดูได้ง่ายๆเลยครับก่อนอื่นก็เปิดไปที่ Microsoft Edge ครับ แต่สิ่งสำคัญก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปดูนะครับต้องรู้ด้วยนะว่าเราเคยล็อกอินเว็บไซต์ผ่าน Microsoft Edge ด้วยไม่ใช่ไม่เคยล็อกอินก็มันก็ดูไม่ได้นะหมายความว่าเราต้องเคยใช้งานล็อกอินเว็บไซต์นี้ผ่าน Microsoft Edge ก่อนนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าบันทึกรหัสผ่านไว้นะครับพอเราบันทึกรหัสผ่านไว้มันจะจำค่าไว้ในนี้นะครับขั้นตอนในการเข้าไปดูก็คือกดไปที่จุด3จุดด้านบนครับ แล้วก็เลือกมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่าจากนั้นก็จะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับกดมาที่รหัสผ่านครับรหัสผ่านนะครับที่รูปกุญแจเนี้ยกดเข้าไปครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับก็จะมีจำนวนที่เราบอกไว้ว่าเราบันทึกรหัสผ่านไว้กี่รหัสผ่านนะครับอันนี้นะครับในการล็อกอินนะครับอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการดูตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟก็จะกดในส่วนของการดูยังไงก็กดตรงนี้ฮะแสดงรหัสผ่านครับแสดงรหัสผ่านตรงนี้นะกดเครื่องหมายตรงนี้พี่ก๊อฟซูมเข้าไปนิดนึง นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับมันจะมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับคือตรงนี้ที่เป็นรูปคล้ายๆรูปตาเนี่ยคือแสดงรหัสผ่านนะครับแล้วเราก็กดครับ พอกดแสดงรหัสผ่านเนี่ยข้อดีของตัว Microsoft Edge เนี่ยเขาจะให้เรายืนยันตัว Password Login ของเครื่องเรานะครับแล้วก็ใส่รหัส Password Login เครื่องก่อนนะครับ จากนั้นพอเรากดเสร็จแล้วเราก็จะเห็นรหัสผ่านออกมานะครับคราวนี้เราก็รู้แล้วว่ารหัสผ่านคืออะไรนะครับนี่แหละครับก็คือขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาว่าเอ๊ะพอเราไม่ได้ใช้นานๆแล้วเราลืมว่ารหัสผ่านมันคืออะไรนะครับพอเราใช้เป็นรหัสอัตโนมัติใช่ไหมฮะจากนั้นแล้วเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งก็สามารถดูผ่านตัว Microsoft Edge ได้ถ้าเกิดเราเคยล็อกอินเข้าไปใช้งานนะครับผ่าน Microsoft Edge นะครับนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆนะครับในการดู username password ในการล็อกอินเข้าเว็บผ่าน Microsoft Edge ครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ